กับสบายดีทุกคน มื้อนี้เราพามานาโคกเนาะ สิพามาเบิ่ง บ่าวไว้เนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไว้ออกมาตกก้าเนาะ มื้อก่อนเนาะพี่น้อง มีงัวเต้นเข้าสวนมาถั่วดินเฮาก็เลย กินเบิดไปหลายๆเติบงัวกันเนาะ มื้อนี้เราสิพา มานาโคกเนาะ มาตกกะแล้วพี่น้องมื้อนี้เอากะอยู่นาโคก อันนี้เสือกเสือกยังวะเสือกผูกคนใดฮะนะบ่ เก็บเอาก่อนพี่น้องอึ๊บ ตอนนี้กำลังย่างลงเนาะ น้ำเฮาก็ให้มีให้บ่มีเนาะ จ๊ะเอ๋ ลูกลายลูกลายออกมานาโคกหรือ ลูกลายก็ออกมานำกันพี่น้อง พายหลายแนว ทั้งกระตา ทั้งกระบุง เพิ่นคืออัดไว้เนาะอัดไว้หน่อยแท้ น้ำมันสิอยู่หรือบ่ มาฮอดแล้วเนาะตอนนี้ฮอดบ่าวไว้แล้วเนาะ เอาเฮาสิเอาให้นี่บ่บ่าวไว้ บ่าวไว้ บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง วันนี้มันต้องกล้าหน้าครับไว้ โชคดีนะมันมีให้หน้าได้ดูน้ำบัวลาย
โอ้เออแล่ไปใช่ล่ะ
ข้าหล่อเฮ็ด
อ๋อ
ไปดูไซซองให้พี่นี่ ด้านนี้มาดูสุดซ้ายเลย ดูมาแต่หุ่นดูมาแต่หัวใกล้ความปีนี้ปีนี้ถือว่าโชคดีฝนตกพี่น้องดูว่าปี
สบายดีพี่น้อง
ไปใช้มากก็คือส่งเมื่อยแท้น้องหวีนี่
น้องหวีหาเห็ด เห็ดก่อนทางเปิดเห็ดก่อนทางออกมาตัวนอนบ้าใหญ่ พี่น้องเอ้ย
จับออกใหม่นั่นปากนะ
อืม
อืม นอนใหญ่แห้งแท้
อืม มีแต่นอนใหญ่ๆจ้าพี่น้องเอ้ยโอ้ยตกใจแหลนออกมาเลย
โอ้ย
เพราะน้องหวีผมเป็นคนใหญ่โบะพี่น้อง
เออ น้องวีอันมายังมือนี่
มาค่ะ เบิ่งมาไว้ แล้วเปิดท้อง
โลกะ
โตกาดิ
อืม โลกะอะไร
โตกานะพี่น้อง
ปะเอาไปไปเบิ่งน้ำกันปะ
ไป พี่น้อง
พาพี่น้องลงไปปะ
เป็นระยะพี่น้องเนาะ ยังไง
ส่งผ้าเอาใช่ปะไว้
เออสิมาต่อขึ้นให้เทิงยัน เนาะ
ตอนนี้ก็ ขาดแล้วเป็นทีมห้อยเนาะ แล้วก็หวานเป็นทีมห้อยแล้วตอนนี้เนาะสำเร็จตอนนี้ สำหรับหน้าโคกเฮา เหม็นได้หวานกะ เรียบร้อยแล้วได้กาแล้วนะโคกเนาะน้องหวี อีกหน่อยห้างได้มาดำนาแล้วเนาะ จะได้ยังลูก
ดินโพน
ได้ขี้ดินโพน เอามาให้ยังขี้ดินโพน
เอามาปะ
อืม เอามาปั่นลิ้น
ไปเอาไปเอาดินแมงเม่า
มันมีแมงเม่าติ อืม แมงเม่าอันน้อยหรือแมงเม่าใหญ่
หนูยังไง
อืม แมงเม่าใหญ่ น้องวิเพิ่นเอาดินโพนมาปั่นลิ้นน่ะ บอกพี่น้องแน่ได้ได้กานะโคกแล้ว
อยากได้กะหน้าโคกกับพี่หนักเลย
อืม มึงมาได้น้องวีสิออกมานอน
อืมช่องช้ำมือเลย
มึงเสมอนี่สิออกมานอน
เลย
น้องวีสิออกมานอนน้ำแม่อยู่ ออกมาอ๋อ ออกมาย่างเมืองตางัวตาควายปะ อืมนอนยามกลางคืนเนาะนอนย่างเบิ่งตางัวตาควาย อีนางสิเอาดินโพนมาปั่นเห็ดโตอีหยัง
เห็ดเจ้าที่เคยเห็น
เห็ดกระตุ้น
เด้อ
อืม
อันเห็ดได้อีกอ่ะ
อืม ต้นไม้ใบหญ้าในสวนเฮาเขียวงามพี่น้องหลังจากฝนตกเซาตอนฝนบ่ตกกะแห้งเหี่ยว <laughs> จนกรอบเนาะน้องวิตอนนี้ดอกอัน ดอกถั่วดินเฮาก็เป็นแล้วเนาะ
ตอนนี้เขากำลังไถเดินให้แม่พ้องปลูกหญ้าเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปพาไปเบิ่งพ่อไวไถเดินปลูกหญ้าปลูกหญ้าเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นปลูกแม่พ้องเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมแล้วก็เบิ่งพ่อไวกับพี่น้องเอ้ยอืมตอนนี้เรากำลังไถเนาะพี่น้องตะเวนพี่น้องตะเวนส่องตาเลยบ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องตอนนี้เรากำลังไถเนาะพี่น้องไถอ่า นี่คือเอาปรุงแล้วนะพี่น้อง แต่อันนี้บ่แม่นเอาปรุงเด้อพี่น้องสิปลูกหญ้าบ่อน บ่อน สิปลูกหญ้านะพี่น้องหลังจากเบิ่งพอไว้ไทย ไทยไทยอันนั้นแล้วก็ อ่าสิมาเบิ่งแม่อ้องเสียหญ้าแล้วพี่น้อง
เบิ่งละ
อืม เอ้ย
โคตรอยู่นะ
ก็หน้าที่บ่เต้นเออ เต้นแล้ว
กำลังเสียหญ้าพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาปลูกกัน กกหมากอันนี้ก็ มาปลูก กกมะเขือเนาะ
ตอนนี้กำลังเสียหญ้านะพี่น้อง
อืม เฮาก็สิได้ออกมา เสียหญ้าคุมื้อคุมื้อเนาะบัดนี้ ก็สิได้แปลนๆเนาะ ปลูกกันมะเขือก็สบาย มะเขือก็สิงามเนาะ ทางพูนหกทางหก ทางยังแปลนอยู่
มันถึกแล้ว
อืม หญ้า สวนหก เสียหญ้าบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้อง หาก็ได้น้อยหนึ่งเนาะ มือใหม่ให้จึงสิมาเสียอีกเนาะ ทางนี้หญ้าหลายพี่น้องผู้ บักหลายๆนะ เฮาสิมาเสียออกเนาะ อันนี้เป็นสวนมะเขือ แล้วก็สิหาเบี้ยมะเขือมาปลูกใส่อีกเนาะ แล้วซุยสิมาเสียสวนตัวนั้นนำ สวนตัวนี้ก็หญ้าหลายคือกัน สวนมะเขือค่ะ ต้นมะเขืออันนั้นนะ กำลังเกิดหญ้าหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงก่อนเนาะขอลาลง เพียงสำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวไว้เด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อ